สวัสดีครับ คลิปนี้เดี๋ยวเราไปดูวิธีการสมัครม39นะครับมาตรา39นะครับสำหรับประกันสังคมนะครับสำหรับผู้ที่ไม่เคยสมัครนะครับหรือสำหรับผู้ที่ออกจากม33มาแล้วนะครับผมก็ สมัครม39นี่ผ่านระบบออนไลน์ได้เลยนะครับก็คือมาที่เว็บไซต์ของประกันสังคมนะครับ sso.go.th นะครับผมแล้วก็อันดับต่อมานะครับก็มาที่เข้าสู่ระบบผู้ประกันตนนะครับกดคลิกเข้ามาครับผม หน้าต่อมานะครับตรงนี้ครับมาเข้าสู่ระบบนะครับก็คือใส่เลขบัตรประชาชน13หลักนะครับแล้วก็รหัสผ่านนะครับแล้วก็ทำการเข้าสู่ระบบได้เลยนะครับผม ลำดับต่อมานะครับมาที่หัวข้อ สมัครมาตรา39นะครับเรากดเข้ามาครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับจะเข้าสู่ข้อตกลงแล้วก็เงื่อนไขนะครับของผู้ประกันตนมาตรา39นะครับตรงนี้นะครับก็เดี๋ยวแอดจะ แจ้งนะครับก็คือสักนิดนึงนะครับผมก็คือว่าเคยเป็นผู้ประกันตนมาตรา33นะครับแล้วก็ออกจากงานนะครับหรือว่าจ่ายเงินสมทบมาแล้วไม่น้อยกว่า12เดือนนะครับผมแล้วก็ยื่นคำขอภายใน6เดือนนับจากวันที่ออกจากงานนั่นเองนะครับผมตัวนี้ ขอแอดขอข้ามไปเลยนะครับเลื่อนลงมาด้านล่างนะครับเสร็จแล้วเราก็ติ๊กนะครับ ขณะยื่นคำร้องข้าพเจ้ามีการรับรู้นะครับแล้วก็ติ๊กให้หมดเลยนะครับผม แล้วก็กดยอมรับครับ บรรทัดต่อมานะครับเป็นแบบคำขอผู้ประกันตนมาตรา39นะครับตรงนี้ก็จะมีชื่อนามสกุลนะครับแล้วก็เลขบัตรประชาชนนะครับแล้วก็ ที่อยู่ที่สามารถติดต่อได้นะครับถนนนะครับจังหวัดนะครับเขตอำเภอนะครับ แล้วก็รหัสไปรษณีย์นะครับแล้วก็เบอร์โทรศัพท์นะครับติดเราใส่ลงไปด้วยนะครับแล้วก็ มาดูตรงนี้ครับหมายเหตุสำนักงานประกันสังคมนะครับจะกำหนด ประกันสังคมรับผิดชอบตามข้อมูลจังหวัดและอำเภอที่ผู้ใช้สมัครนะครับแล้วก็ติ๊กข้าพเจ้ารับรองว่า เป็นความจริงทุกประการนะครับเราติ๊กตรงนี้ครับแล้วก็กดบันทึกได้เลยครับผม เมนูต่อมานะครับเมื่อกรอกข้อมูลเรียบร้อยนะครับมาดูตรงนี้ครับท่านต้องการยืนยันที่จะสมัครเป็นผู้ประกันตนมาตรา39หรือไม่นะครับเราทำการกดยืนยันได้เลยครับ เมนูต่อมานะครับก็จะเป็นการ ข้อควรทราบก่อนยืนยันการสมัครนะครับตรงนี้ก็จะเป็น ตรงนี้นะครับ1 2 3 4นะครับตรงนี้แอดก็ขอข้ามไปเลยนะครับแล้วก็ทำการกดยืนยันได้เลยครับผม ก็ทั้งหมดนี้ก็จะเป็นอันเสร็จนะครับผมก็ยังไงก็ขอบคุณครับ ที่ติดตามกันจนจบนะครับผมก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งติดตามกันด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจกันนะครับแล้วก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับสวัสดีครับ